ไอปีสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็คือเราจะมาทะเลใช่ไหม แต่ว่าเรามาแวะที่โมเดลบีชนะคะนี่ค่ะบรรยากาศของร้าน แต่ตอนนี้ก็คือ
โหฝนปล่อย
เออแต่ตอนนี้ก็คือฝนปรอยนะคะ ฝนจะตก ตกแล้วเลยเนี่ย ตอนนี้เปียกแล้ว เราไปสั่งของกินแล้วเดี๋ยวเข้าที่พักกันค่ะ
โอเค
ไปดูน้ำทะเลได้ไหมอ่ะ
ไปเหรอ
เข้าเหรียญ
ตอนนี้นะคะก็คือเราถึงที่พักแล้วนะคะ แล้วก็เป็นวิวนะคะ วิวค่ะวิว
เห็นเหรอ
ไม่
โอ้
เฮ้ยมันเย็นเหรอ
ไป ต้องไปแล้วแหละ ต้องไปแล้ว
อะไรวะ
เช็คเตียง
อะไรนะเขาต้องพูดว่า
I am
I am Batman
สัมภาษณ์ต้องสัมภาษณ์ความรู้สึกครับ รู้สึกยังไง
มึนครับมึน
ค่ะทุกคนก็คืออันนี้เป็นมุมเอ่มสระว่ายน้ำนะคะ ของที่พักก็คือดีมากแล้วก็ติดทะเลเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นน้องๆนะคะ สภาพก็คือเล่นน้ำกันไอปีนไอปีน
Day to you
มาเร็วมาเร็วเด็กๆเอาเค้ก
เอ้ยมาเร็วพี่เร็วเร็วเอาไม่ได้ห้องสวยไหมลูก
สวยไหมเอาเร็วถือถือเร็ว
สวยไหม
เอ้ย ยุงเกาะประตู
แล้วไหนเทียน
เทียไม่มีไม่เป็นไรหรอก
ยุงเกาะประตู
Happy birthday
อุ้ยสีแม่หัวเราะดังเลย
คนก็คือก่อนจะนอนก็คือมีกิจกรรมเยอะมากแหละ แต่ว่าเราลืมอัดนะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เลยดีกว่า ไปค่ะ
เช้าวันที่สองแล้วนะครับ ถ่ายรูปเหนื่อยมากจริง ๆ นะครับ ไปกินข้าวกัน อ่า ทุกคนครับ คือเรากลับมาถึงบ้านแล้ว เที่ยวสนุกแบบ จนลืมถ่ายอะ ใช่ไหม
อืม
พูดอะไรมั่งดิฟีโน่
บ๊ายบายไปเลยไปเลยไปเลย
ก็คือ ปิดคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้
กดกระดิ่งอีกิ้ง
ให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย